โตโยต้าอินโนวา ไอศครีมแพดเดิลป๊อป Volume Filler Booster Serum จากยูเซริน
Kidzaaa The Audition บางทีครูซ่าก็คิดนะครับว่าครอบครัวที่มาให้กำลังใจอยู่ข้างเวที สร้างพลังในการโชว์ให้เด็กๆได้จริง ๆ แต่แหมบางครั้งเนี่ยดูเหมือนเต้นเกินหน้าเกินตาลูกหลานไปเลยนะครับ
โอ้เท้าขวาเท้าขวาขยับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ดูครับลีลาไม่ธรรมดาจริงๆครับ แต่งตัวก็ไม่ธรรมดาลีลาก็สุดจี๊ดจริงๆฮะ
คนเดียวเลย
แม่โดนใจออกัสครับ
ทำได้หลายอย่าง
นี่คุณป้าสอนเหรอคะหรือคุณแม่
คุณป้าสอนค่ะ
คุณป้าเป็นคนสอนเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะฮะว่าป้า
เมื่อกี้ด้วยเหรอคะ
ป้าเต้นท่านี้ด้วย
จริงเหรอ
เอาป้า
มาดูลีลาคุณป้าครับไม่ธรรมดาครับหลับตาเต้นโชว์เลยครับแม่ หนักกว่าหลานอีกครับแม่สุดยอดครับ
หลานปวดหัวเลยหลานปวดหัว
เล่นเอาหลานมึนตึ๊บเลยฮะ
ขาดใครได้ไม่ได้เลยขาดคุณป้าไม่ได้
ขอขอ
เอเชียถึงขั้นถอดหมวกอย่างนี้เลย
ขอแนะนำทั้งคุณแม่และคุณป้านะคะ
ว่า
หาเวทีไปประกวดกันเองค่ะ
คุณป้าครับสรุปจะเลือกหรือไม่เลือก
เลือกหรือไม่เลือกครับกับลีลาของน้องเอเชียผมว่าครูซ่าเลือกคุณป้าผ่านเข้ารอบไปก็ได้นะครับถ้าเกิดชอบลีลาการเต้นแล้วก็เลยแล้วก็เย้ น้องเอเชียว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป
คนต่อไปเลยนะครับน้องเพชร
โอ้อยากชวนนวลและน้องมาไว้เป็นคู่ครอง
โอ้ถ้าพี่ยังโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อยากบอกนวลและน้องที่ไม่มีเจ้าขอ
พี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเหลือมาตกที่น้อง
เชื่อพี่เธอขอร้อง ยังว่างอยู่นะจ๊ะ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอก
เชื่อว่าหน่อยนะ เพราะฉันยังว่าง ถ้าเธอก็ว่างอย่ามาอย่ามัวแค่มองมามามาลอง
สักที
แม่ชุดของน้องนี่เหมือนเจ้าสัวมากกว่านะครับไม่น่าจะมาเต้นแบบนี้เลยแม่ สุดยอด
จะได้ดีจะเอาความรักจากรักให้รู้
ใส่สะโพกอีกทีใส่สะโพก
ใส่สะโพกอีกทีสิสะโพก
จะดาเดดัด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 
ไม่ธรรมดาครับน้องเพชรครับ
จะมาสายเดียวกับน้องเพชรเลย
เอาไหนคุณพ่อจัด
จะดาเดดัดจะดาเดดัด
แม่คุณพ่อก็จัดเต็มเหมือนกันครับ
อันนี้นี่เหมือนเดิมงานเลี้ยงบริษัทคงขาดคนนี้ไม่ได้งานปล่อยแน่นอน
โอ้โห
เอางี้ตัดสินกันเลยดีกว่า
ครูซ่าบอกว่าคุณพ่อครับเข้ารอบไปเลยครับ พ่อครูซ่า
คนต่อไปเลยครับน้องเชน
เห็นผมดู nerd nerd อย่างเงี้ยผมก็อยากลองโชว์เต้นมั้งครับ
ยังว่างๆอยู่นะเธอ เธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกช่วยว่างๆหน่อยเถอะนะ เพราะฉันยังว่างแต่เธอก็ว่าง
สังเกตคุณพ่อฮะและก็ครอบครัวของน้องเชนด้วยฮะ เรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัวเลยครับเดี๋ยวดูฮะ
จะยังว่างจัด จัดจะได้ดีดัดจะเธอดีนะเธอก็ จัดจะได้ดีดัดมาจัดกันไปแต่ได้คิดดู จัดจะได้ดีดัดจะเอาความรักจะนะให้รู้
อยากจะบอกว่าพ่อของน้องเขาเนี่ยนะฮะทำไมฮะเพราะเมื่อกี้ท่าเต้นนี่หนักกว่าลูกอีกครับผมพ่อ
โอ้เต็มที่
โอ้ ท่อครูซ่า
ว้าว ตื่นเต้นไหมครับ คนเก่ง ไม่ตื่นเต้นเนาะ
นิดนึง
ทำให้เต็มที่รู้เปล่า เออนี่ครับเป็นการผ่อนคลาย
ไว้
เป็นการผ่อนคลาย
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
มาดูลีลาน่ารักน่ารักทรงมาเตอร์ของน้องฮาร์เปอร์กันครับ
Swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The people on the bus go chat, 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 chat. The people on the bus go chat, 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 all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town.
น่ารักมากๆดูยังไม่ยังสนุกอยู่คิดดูก็แล้วกันนี่ครับผมเฮ้ยใครใครช่วยถอดปลั๊กหน่อยเฮ้ย
ไม่ธรรมดาครับ พ่อครูซา เราขอพักเบรกพ่อแม่ขโมยซีนลูกมาที่แนวร่วมโชว์กับลูกบ้างดีกว่าครับ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเลี้ยวไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอก็บอกว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอก็จะเดินหนีไป ที่พอรักที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงมีคนดูแลอยู่ไม่ไกล จะสองความรักเอาไว้ในหัวใจ
แม่เหยียบกระเดื่องยังไม่ค่อยถึงเลยนะครับต้องใช้ปลายเท้ากดเลยนะฮะเนี่ย งานร้องงานเต้นยังไม่หมดเราไปมันหยดติ๋งกันต่อเลยครับ
When I was thirteen, I had my first love. Nobody, nobody got better my baby and nobody beat me. Hum up, she had me go crazy over a starstruck. She woke me up and jealous, not in a Starbucks. She make my heart clear, to be too vegan, I do not play fair, body. Too vegan, she know she got amazing, but she is so amazing, and I'm a heartbreaking, and then I keep on saying.
เอาละครับ พอเสื้อเปลี่ยนบรรยากาศไปเพลงช้ากันบ้างครับผม
เสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ ในรอยน้ำตา
สองแท็กไม่พอไปต่อกับแม่มดน้อยของเรากันเลยครับ
จะตามไปกันไปแน่นอนจะตามไปทั้งความจะไม่ให้หยุดยันยิ่งเธอต้องเป็นเธอคนนี้ โอ้มันละกึกมันละกึกมันละกึกโอ้มันละกึกมันละกึกมันละกึก โอ้มันละกึกมันละกึกมันละกึก โอ้ ถ้าเธอมีรักก็คงต้องเออมันละกึกมันละกึกมันละกึก โอ้มันละกึกมันละกึกมันละกึก โอ้มันละกึกมันละกึกมันละกึก โอ้ ถ้าเธอมีรักก็คงต้อง
ไปต่อกันอีกหนึ่งแท็กกับหนึ่งแอคของหนุ่มหล่อของเราเลยครับ
ว่าเสมอ อาจที่ไรไม่เห็นใจก็มีสตั๊บตั้งเยอะก็ลองว่าใจอย่าเชื่อใครฉันไม่ได้เคยจะที่ไหนสุดท้ายก็ไม่จะสนแต่พอช่วยหน่อยได้ไหมโอ้อย่าโชว์อาน้องเอาไว้เป็นคู่ของ
โอ้ถ้าเพียงโสดนะก็อาจจะทดลอง
โอ้อย่าบอกอาน้องพี่ไม่เลยเจ้าของ
ยิ่งพี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะ
คุณแม่นี่มาเต็มครับทั้งป้ายไฟทั้งลีลาการเชียร์ฮะ
ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ ถ้าเธอก็ว่างอยู่ใช่ไหม รู้หรอกว่าฉันยังว่างนะนะ เพราะฉันยังว่างเฮ้ยถ้าเธอก็ว่างอยากมาไปดูแค่พอมันลองมันลองกันสักที จากยาได้ดับมาจากกันมา จากยาได้ดับมาจากกันมาลาคิดอยู่จากยาได้ดับจะมากันมานาที่ตู จากยาได้ดับมาจากกันมาจับรับได้รู้
โอ้
ท่อคูซา
ครับไปพบกับ Kidzaaa คนต่อไปเลยน้องพรีม
จัดเต็มด้วยชุดไทยสุดสวยครับอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห ลอกคราบเลยครับตอนนี้ จากสาวไทยสุดสวยครับ ไปประเทศสเปน กับสาวมาทาดอร์ จัดหนักจัดเต็มครับกับน้องพรีมครับ ชอบสีชุดมากครับ มาทาดอร์ชุดสีขนมชั้น หวานเชียวฮะ โทคูซา
Kidzaaa คนต่อไปเลยนะครับน้องเนเน่
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดดูเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอถ้าเธอไม่รับมันมาเสียใจ ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถูกเขาทำร้าย เพราะใจเธอรับไว้
รอเรือมาแปดรำเลยครับ ชอบอักขระน้องเขามาก
สนุกสนานหรือว่าเพลงแบบอย่างนี้ครับ
สนุกสนาน
ชอบเพลงสนุกสนาน แล้วใครบังคับให้ร้องเพลงนี้มาลูก พูดมาเลย
อ้าวคุณแม่
คุณแม่ ไหนอยากฟังน้องร้องเพลงที่น้องถนัดร้องเพลงสนุกสนานให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม
สนุก
Hello, bonjour, buenos dias Good time, good time, こんにちは Ciao, shalom, dobar dan. Hello to all the children of the world. Believe in many each from all around the world. This making many different way. There's something slightly different. The children are the same, and we all like to sing and play.
เก่งมากเลยครับ สุดยอดเลยฮะ
นี่ไง นี่ไง
น่ารักจริง
คือความเป็นเด็กที่เราต้องการ ครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องเนเน่ครับ
ๆแม่พอมีสาวสวยหน่อยครับ ออก้าผมนี่คอยประกบข้างเลยครับ แล้วก็บังคับครูซ่าเลยครับ ลงหรือไม่ลง ลงหรือไม่ลงครับ เลือกหรือไม่เลือก แล้วก็น้องเนเน่ว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป และนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่รายการเราค้นหา เด็กที่มีความสามารถ มีความสุขในการแสดง และน่ารักสมวัย เพราะเราไม่ได้ต้องการซุปตาผู้ใหญ่นะครับ แต่เราเฟ้นหาซุปตาฟันน้ำนมต่างหาก ช่วงหน้ายังมีทีเด็ดรออยู่อีกนะครับ
The band I will all sing a happily the working song. May live for cheer I'm song.
ลูกผมภาษาอังกฤษแม่นมากครับ
อ่าไหนไหน
พระภาษาอังกฤษ
มัง
อ่าแล้วพระไม่ได้กินข้าวภาษาอังกฤษ
อยู่มัง
อ้าว